วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเล่นเกม Dome Keeper เกมขุดเหมืองในระดับความยาก
แกไม่รอดแน่
ระดับความยากนี้ก็คือยากสุดของเกมนี้ที่เท่าที่เกมนี้จะมีให้แล้วนะทุกคน มันระบุไว้เลยว่าดีมาก พร้อมที่จะรับความพ่ายแพ้แล้วสินะ แต่ว่า มันยังยากไม่พอ ผมขอเพิ่ม mod นิดนึงก็คือเพิ่มเวลาต่อรอบเป็นสองเท่านะทุกคน แต่การบุกแต่ละครั้งเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้น โอ้โหมีหนำซ้ำอีก mod หนึ่งเนี่ยมอนจะมีความเปราะบางแต่วิ่งเร็ว นี่แหละ ที่จะเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกขั้นอย่างแน่นอน เอาละผมจะเลือกให้มันยากที่สุดของที่สุดเลยละกัน เอาละแล้วโดมที่ผมจะเลือกเล่นก็คือโดม Artillery Dome นะทุกคนเป็นโดมที่ยิงแสนจะสะใจที่สุดในเกมนี้แล้วนะทุกคนโหโคตรมันโคตรโหดโคตรดุเดือด โดมนี้เป็นยังไงตัวอย่างเดี๋ยวผมส่งลิงก์มาให้มุมนี้นะทุกคนเข้าไปลองดูกันได้เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเริ่มเกมกันเลยว่าระดับความยากสุด โคตรสุดขนาดนี้มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับมาถึงลงดาวเราก็มาด้วยแคปซูลเบจิต้าเช่นเคยนะทุกคนเป็นกลมๆนี้มาพร้อมฟรีเซอร์ปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเราก็มาลงดาวที่ขุ่นมัวที่แสนม่วงเงือบงันนะทุกคนลงมาเจอสัตว์ประหลาดบินได้แล้วตัวแตกกระจายเละเทะไปเลยเราก็รีบลงมาขุดดินอย่างฉับไวยังไงล่ะทุกคนเราจะต้องเร่งตามหาทองคำให้ไวเพื่อมาอัปเกรดตัวหัวสว่านของเราตาม step เดิมของเรานะทุกคนทีนี้เราก็เจอทองของเราอย่างรวดเร็วแล้วเราก็ขุดทองมันขึ้นมาเราขุดทองขึ้นมาเราก็มีแมงกะพรุนช่วยขุดนะเอ้ยช่วยขนของนะทุกคนแต่เราจะช่วยขนด้วยเพราะเราต้องการทรัพยากรทองคำอย่างรวดเร็วรวดเร็วเพื่อมาอัปเกรดตัวหัวสว่านของเราหัวสว่านของเราใช้สี่ทองในการอัพเราก็อัพเลยเมื่อเราอัพหัวสว่านมาแล้วเนี่ยเราก็รีบขุดหาทองต่ออย่างรวดเร็วแบบนี้เออจากที่ขุดหลายๆที่เราก็ขุดทีเดียวแบบบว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 เลยนะทุกคนเจอทองคำอีกแล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่โปรดปรานที่สุดของเราเดี๋ยวเราจะขนทองขึ้นมาเพื่อที่จะอัปเกรดตัว speed การบินของเราให้บินไวขึ้นนั่นเองเราก็อัพ speed เลยหนึ่งขั้นจัดไป เราก็จะอัพเรดาร์นะเราจะได้รู้ว่าศัตรูเนี่ยจะมาถึงเราเมื่อไหร่ มาขุดกันต่อดูซิว่าเราจะเจอทองอีกหรือไม่ ไหน ไหน ไหนทองเนี่ยขุดมาไม่เจอเลยทำไมมันหายากแบบนี้นะเจอกลมๆเนี่ยทุกคนเจอไอ้กลมๆเจอหนึ่งเม็ดอีกต่างหาก เฮ้ยน้อยเกินไปแล้วไหนทองของฉัน ดินตรงนี้เริ่มแข็งนะทุกคนเอ้ยเจอแล้ว ในที่สุดเราก็เจอกับทองคำมูลค่าหนึ่งบาท โคตรน้อยเลยพี่เฮ้ยเจออีกเจออีก ขออีกได้ไหมขอร้องฉันถือว่าขอร้องนะฉันอยากได้ทองมูลค่าหลักหลายตันน่ะหลายตัน โอเคเดี๋ยวเราจะขนทองชุดนี้กันขึ้นไปก่อนนะทุกคนได้สี่ก้อนและเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันบ้านกันทุกคนสัตว์ประหลาดมันบุกมาแล้วโอ้มันกระพริบกระพริบโอ้มันมาไวจริงทุกคนมันมาไวจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเตรียมต่อสู้นะทุกคนเราจะยิงระเบิดแวบปั๊ม แล้วเราก็จะยิงไอตัวบินบินให้ทันนะทุกคนโอ้ยมันบินไวเกินเรายิงตามไม่ทัน ยิงไม่ใช่ดักหน้าแบบนี้เออเป็นไงเล่า พี่เสียในน้องโอ้โหพี่ระดับมือยิงนิวเคลียร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเว้ย แล้วเราก็ลงมาขุดหาทองกันต่อแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาสามเหลี่ยมกับกลมๆเนี่ยขึ้นไปหน่อยเพราะเราต้องการ ทหาร เราต้องการปลาหมึกทหารในการช่วยยิงยังไงล่ะ ทหารช่วยยิงจะบินออกมาช่วยยิงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันก่อนนี่นะทุกคนเราจะอัปเกรดตัวปลาหมึกช่วยยิงของเราออกมาจากนั้นก็ช่วยขนอีกหนึ่งอันเราจะมีช่วยขนเพิ่มมาเป็นสองตัวแล้วนะและปลาหมึกช่วยยิงของเราเนี่ยก็จะบินออกนอกโดมของเราไปช่วยเรายิงนั่นเองแต่สิ่งสำคัญของเราในตอนนี้นั่นก็คือการรีบหาทองให้ไวที่สุดมาอัปเกรดนะทุกคนทองไปไหนหมดเนี่ย ตอนนี้เราต้องขุดเป็นขาขึ้นไปนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปเพื่อที่จะกันฐานไปด้วยเลยโอ้เราเจอกับตัว artifact นะทุกคน นี่จะเป็น artifact ที่ช่วยเราแต่ตอนนี้เราไม่ทันแล้วเราต้องบินกลับฐานเดี๋ยวเราลงมาเจาะใหม่นะทุกคนโอ้โหเราเจอของดีแต่ต้องรีบมากันฐานนะทุกคนเพราะไอ้พวกนี้มันวิ่งแบบไป speed มาเลยเจ้าพวกสัตว์ประหลาดนี่เรามีแมงกะพรุนทหารแล้วนะทุกคนเราต้องยิงดักหน้าเรายิงดักหน้าแบบนี้แล้วก็ยิงปืนกลใส่ปัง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 ตายเฮ้ยเดี๋ยวมันมีลูกสมุนมาทุกคนเฮ้ยลูกสมุนมันมาไวจังเล่าระดับยากของแท้แท้เลยวะ ของแท้แบบเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวเลยรอบนี้เรากันป้อมไปได้แบบไร้รอยขีดข่วนนะทุกคนเราจะเอา artifact เนี่ยขึ้นมากันมาดูซิว่ามันสุ่มมาแล้วเราจะได้อะไรกันในตรงนี้มันมีทองด้วยนะทุกคนข้างล่างเนี่ยเราทองเราก็ต้องเอาขึ้นไปด้วยนะเดี๋ยวเราจะขุดให้หมดเลยมาเลยเจ้าทองเราจะเอาทองไปหน่อยนึงแล้วก็เอา artifact ไปด้วยนะทุกคน drop ทองไปสองอันเพราะว่ามันหนักเกินโอเคฮึสฮึสฮึสสิงโดมแล้วจ้ามาดูซิว่าเราจะสุ่มได้อะไรหนึ่งเลยคือเราได้หัวสว่านสองคือเตาหลอมเราอัพหัวสว่านอีกครับมันจะช่วยเราเจาะลงไปนะทุกคนเราไม่ต้องเปลืองแรงในการเจาะตรงกลางเลยหัวสว่านเนี่ยมันจะช่วยเราเจาะได้เป็นอย่างดีแต่อันดับแรกเราต้องขุดทองก่อนนะ ได้ทองแล้วเราก็ทองอีกอืมทองแบบหนาแน่นอ่ะขนไปเราช่วยปลาหมึกเราขนหน่อยนะทุกคนนี่หัวสว่านมันจะช่วยเราเจาะไปยังชั้นลึกสุดเลยนะทุกคนไปเก็บปัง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 เราก็จะอัปเกรดกันนิดนึงเราจะอัปเกรดขนของได้เยอะขึ้นนะทีนี้เราจะมาอัพป้อมปืนเราบ้างป้อมปืนเราจำเป็นอย่างมากเลยนะ ด่านเนี้ยคิดว่า damage เราพอละแต่รัศมีเนี่ยต้องรีบอัพให้ไวเลยรัศมีของแรงระเบิดมันจะต้องกว้างมากพอที่จะระเบิดศัตรูเป็นกลุ่มๆแล้วเราจะอัปเกรดหัวสว่านเครื่องจักรของเราด้วยนะให้มีสามง่ามทุกคนจะช่วยเจาะให้ได้กว้างขึ้นนั่นเองแอบมาขนทองหน่อยจ้านี่หัวสว่านเราสามหัวแล้วนะทุกคนขนทองเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบขึ้นไปกันฐานให้ไวเลยเกมนี้ต้องทำอะไรไวคิดไวทำไว นี่ก็คือราวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ยิงไปก่อนบ้ามหุย ยิงอีกบ้ามอันนี้ยิงให้ไวเลยเพราะมันจะตีป้อมเราแล้วอืมไอตัวเล็กๆอีกมาบ้อม เออเรียบร้อยเรากำลังรีบบินลงไปขุดให้ไวเลยเวลาเป็นเงินเป็นทองเรามาขุดทางขวากันบ้างนะเผื่อจะเจอของดีแต่ดินเนี่ยดินทำไมตานี้มันหนาจังวะทุกคนเราต้องใช้เรี่ยวแรงในการขุดหลายทีมากเลยนะเนี่ย โอ้ยโคตรเหนื่อยเอ้ยเจอสามเหลี่ยมก็ยังดีก็ยังดีที่ยังเจอของโอเคเราเจอดินดินแบบ ไม่หนาทุกคนดินเบา เฮ้ยเจอทองด้วยเจอทองด้วยอภินิหารทองคำว้าว หลายบาทอยู่นะเนี่ยขนเลยมาเสิร์ฟแล้วจ้าทีนี้เราก็จะ up speed ในการบินของเราให้ไวขึ้นเพราะว่าเราต้องรีบบินกลับฐานให้ไวที่สุดแล้วเราก็จะ up ตัวหัวสว่านด้านข้างนะทุกคนมาช่วยเราเจาะหน่อยซิเราโดยที่เราจะต้องดึงไอ้ตัวเนี้ย ลงมาหน่อยนะทุกคนลากมันมาเราจะลากมันมาไว้ประมาณนี้ให้มันช่วยเจาะด้านข้างนะทุกคนและส่วนตัวเราเนี่ยก็จะมาช่วยขุดนิดหน่อยนะทุกคนอาหาแบบ เร่งขุดให้มันลึกขึ้นลึกขึ้นอ่ะเพื่อที่จะหาทองให้ไวที่สุดนี่ไงเจอทองแล้วทุกคนว้าว หลายบาทอยู่อืมเจอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เยอะจัด อือไม่กอดเลยทองเซตนี้จะทำให้เรารวยมากๆเลยนะทุกคนโอเคเราจะรีบขนขึ้นไปกันเพราะว่าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะบุกมาอีกแล้วนะเฮ้ยมันบุกมาบ่อยมากเลยนะเนี่ยและยากจัดเลยเฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเดี๋ยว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 มันตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว เราต่อสู้แล้ว จัดการไอ้ตัวใกล้ๆก่อนยิงไปบ้าม อย่าให้มันตีอ๋อมันตีแล้วอ๋อ อ๋อไม่ไหวแล้วบ้างโอ้โหหนักจัดรอบนี้เราจะต้องซ่อมโดมของเรานะเดี๋ยวเราอัพหัวใจมาหน่อยเพื่อที่จะดูว่าโดมเราเลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเราก็ซ่อมซ่อมซ่อมสักสามทีนะทุกคนจากนั้นขออัพปืนใหญ่ให้หมุนเร็วขึ้นไม่อย่างนั้นเราหมุนไปยิงมันไม่ทันนะทุกคนแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวทหารยิงของเราอัพแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปขุดทองกันต่อดีกว่าขอมาหาฝั่งด้านนุ่มๆแล้วกันเราจะได้เดินทางไวหน่อยไม่งั้นเราเสียเวลาขุดนานนะทุกคนมาแล้วแล้วลูกจ้า จุดทองที่หนูอยากได้อันนี้คือต้นเห็ดนะทุกคนไว้เติบโตเจริญงอกงามทำให้ทองเราโตขึ้นมาได้เป็นเมล็ดพันธุ์นะทุกคนเราจะปลูกไว้ตรงนี้ปั๊บอืมแล้วเดี๋ยวมันจะโตเป็นต้นทองให้เราเองแต่ทีนี้แหละเราเจอแล้วลูกจ้า แหล่งทองที่หนูอยากได้ว้าวนี่มันแหล่งเงินแหล่งขุมทรัพย์จริงๆอืมโอ้ เดี๋ยวไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย อืมอืมขุดมาอีกเหลืออีกหนึ่งอัน โอ้โหดินหนาจัดทุกคนตรงเนี้ย ดินเอ้ยโอ้โหเจออะไรเนี่ยโอ้นี่พลังซูเปอร์ไซยาซูเปอร์ไซยาจินบลูนะทุกคนหูบินโคตรแรงเลยจากนั้นเราจะบินไปส่งนะทุกคนซูเปอร์ไซยาจินบลูนะร่างนี้ร่างนี้คือร่างที่เราจะบินไวมากๆเก็บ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 เราจะมาอัปเกรดตัวโดรนทหารของเราสักหน่อยนะทุกคนให้มันออกมาไวขึ้นนะเรามาขุดทองโอ้โหไอไอไอสว่านด้านข้างเราเจอแหล่งขุมทรัพย์นะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราต้องลงไปขนขุมทรัพย์ตรงนั้นอีกเนี่ยเราจะรวยไม่รู้เรื่องกันแล้วเหรอเนี่ยมาเก็บทองกันก่อนแล้วจากนั้นเราก็ต้อง กันฐานสิครับลูกพี่มาดูสิว่าเราจะกันฐานได้ไหวหรือไม่ในรอบนี้เรายิงรอเลยพวกตัวกระสมุนลูกกระจอก อืมยิงเอาไปอีกหนึ่งนัดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรบินมาด้วยปัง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 นี่ยิงไอตัวบินค้างคาวนะทุกคนค้างคาวมันอยู่สูงเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวเล็กเกาะฐานเราตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นเมื่อกี้ โอ้เสียดายจัดป้อมเรากระจกร้าวเลยเย้เดี๋ยวเราจะมาขนทองชุดใหญ่ที่เราเหลือทิ้งไว้ตรงนี้กันนะทุกคนมันนี่มันสำคัญมากเลยนะเนี่ยแหล่งทองตรงนี้นี่คือต้นไม้ทองคำของเราที่เราปลูกไว้เราจะได้ทองหนึ่งเม็ดในทุกๆเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ทองตอนเนี้ยหนักมากเลยเนี่ยโอ๊ยขนจะไม่ไหวอยู่แล้วเอ้ยเอ้ยจะถึงแล้วเว้ยจะถึงแล้วอึสอึสอึสถึงแล้วอ่าเราก็จะลงไปขนทองกันต่อ เราลองไปดูซิว่าตรงซูเปอร์ไซยาจินบลูของเรามีให้เก็บอีกไหมหรือเม็ดเดียวจบเม็ดเดียวจบนะทุกคนโหเสียดายแย่เลยเดี๋ยวเราจะขนทองตรงนี้ขึ้นไปสนับสนุนเพิ่มนะทุกคนทองเซตที่สองมาถึงแล้วจ้า เราจะแวะมาอัปเกรดกันเลย สิ่งที่เราจะอัพในครั้งนี้นั่นก็คือกระสุนปืนใหญ่แบบเบิ้ลนะทุกคนยิงแบบแบมแบมแล้วเราก็จะอัพความรัวความแรงของปืนกลเราอีกหนึ่งขั้น จากนั้นเราจะเพิ่มจำนวนโดรนขนส่งของเราเป็นสี่ตัวนะช่วยกันขนของหน่อยเว้ย และเราก็จะอัพตัวขนของเยอะขึ้นมาอีกขั้นนะโดยหัวสว่านเนี่ยเราจะยังไม่อัพตอนนี้เพราะดินตอนนี้เนี่ยมันยังหนาไม่มากเท่าไหร่ซึ่งเราก็มีเครื่องสว่านช่วยช่วยเจาะอยู่และตรงนี้เนี่ยก็แหล่งทองที่เราตุนไว้เนี่ยเพียบเลยเออเราก็จะขนทองชุดนี้ขึ้นมาชุดหนึ่งนะทุกคนเฮ้ยสัตว์ประหลาดมันบุกมาแล้วทองเราชุดที่สามยังขนไม่ถึงเลยมันวิ่งมาประชิดป้อมเราเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งเอ้ยอ้าวตายก่อนแต่แล้วตายก่อนแต่อย่างนั้นนะเออเดี๋ยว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 ไก่ไก่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาล้อมฐานเราแล้วเฮ้ยกันไม่ทันเว้ยกันไม่ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ไก่ไอ้ไก่ เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน เออมันมุดดินอยู่ทุกคนมันมุดดินอยู่ เอ้ยมันมาอีกตัวแล้วอืมแล้วโดนไปดิ แกเราจะลงไป ขุดทองกันต่อนะทุกคน เราจะมาขุดฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้เรายังไม่ได้ขุดเลยมาดูซิว่าฝั่งนี้จะมีทองให้เราเก็บเกี่ยวเยอะหรือไม่ โอ้เจอเจอเจอ artifact อ้าวไม่ใช่นี่คือสวิตช์ตัวอ้าวนี่ artifact จริงทุกคนแต่มันอยู่ข้างๆตัวสวิตช์ end game ของเราเลยเออเราเจอ artifact อันที่สองแล้วนะ เยี่ยมเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอา artifact อันเนี้ยกลับฐานกันก่อนให้ไวเลยเฮ้ยผมเอา artifact มาเพิ่มแล้วผมอยากได้ของดีหน่อยอะมีโดมเกราะนะทุกคนเราสามารถเพิ่มความอึดของโดมเราได้และอีกอันนึงเนี่ยก็ช่วยเราป้องกันได้นะสำหรับ projectile เนี่ยมี projectile ยิงมาช่วยได้โอ้ เลือกยากเลยแต่เราก็ต้องอัพอันนี้แหละทุกคนเพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะประโยชน์ของมันเนี่ยจะสามารถป้องกันกระสุนระยะไกลได้นะทุกคนเราไม่เน้นความอึดอยู่แล้วเราเน้นลบล้างกระสุนระยะไกลที่เราลำบากในการป้องกันเอาล่ะเราก็รู้แล้วว่า end game เราอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอนเนี่ยเนี่ยตรงนี้คือ relic ที่เราจะต้องเก็บขึ้นไปเพื่อที่จะจบเกมนี้นะแต่เรายังไม่ต้องการตอนนี้ทุกคนเพราะว่าเราต้องการทองจำนวนมากไม่งั้นเราจะกันฐานตอน end game ไม่ไหวทุกคนเราต้องรีบขุดทองอย่างเร่งด่วนเลยยังไม่ทันได้เจออะไรก็ต้องขึ้นไปกันฐานแล้วเนี่ยกันไม่หวั่นไม่ไหวแล้วเว้ยมาเลยเจ้าพวกสปราดเออเออเออตัวไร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  ตัวไรอืมนี่ไงสปรายของเราได้ผลแล้วนะนี่ไงบึ้มบึ้ม เราต้องฆ่าไอ้ตัวลูกไก่จักจักตักตักอืมตักตักตักตัวนึงโอ้ยไม่ทันไม่ทันมันกระโดดมา กัดกินฐานเรา ตายให้หมดไอ้พวกไก่ที่มุดดินอยู่เนี่ย ตายหมดตอนนี้ทองเราเยอะถึงยี่สิบสามก้อนแล้วนะทุกคนเราจะอัพตัวรัศมีระเบิดแล้วก็ความแรงระเบิดเพิ่มขึ้นเปี้ยงหูยทีนี้เราก็สุดยอดแบบ perfect แล้วตอนนี้หมดเกลี้ยงหมดคลังเลยเราจะต้องเร่งหาของด่วนจีโอ้เจอแหล่งทองแล้วทุกคนนี่คือแหล่งมูลค่าทองหนึ่งกิโล หลายสิบก้อนเลยนะเนี่ยแต่ขุดแข็งโป๊กเลยว่ะเนี่ยเราต้องอัพสว่านเพิ่มแล้วไหมเนี่ยอย่างนี้แบบ เริ่มขุดยากขึ้นเรื่อยๆทุกทีทุกทีถ้าเราไม่อัพสว่านเพิ่มมีหวังขุดทั้งคืนแน่นอนเลยอย่างเงี้ยโอเคขุดหมดสักทีเดี๋ยวรอบนี้เราจะขนก้อนนี้ไปอัพตัวหัวสว่านเรานะทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยเราขุดไม่ไหว ทองเซตนี้นี่กินโอมากาเสะได้หลายมื้ออยู่นะมาหัวสว่านแปดเหรียญอืมเรียบร้อยอัพทองเรียบร้อยครับต่อมาเราจะเก็บทองให้ครบสามสิบ อันนะทุกคนแล้วเราจะมาอัพกระสุนคูณสี่กันยิงออกมาสี่นัดแบบแบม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 อย่างนี้เลยทุกคนเมื่อครู่นี้เนี่ยผมได้ end game ตานั้นไปแล้วนะผมแบบ มาดูอีกทีลืมอัดต่อทุกคนโหเซ็งมากเลยรอบนี้ผมก็เลยมาเริ่มใหม่ให้ทุกคนดูอีกครั้งนะแต่ผมก็พยายามเล่นมาให้ใกล้เคียงกับตาที่แล้วมากที่สุดแหละตอนเนี้ยคือเราอัปเกรดมาแบบใกล้เคียงสุดแล้วแล้วเราก็ใกล้จะ end game แล้วนะทุกคนเดี๋ยวกระผมจะอัดต่อจากนี้เลยแล้วกันให้ใกล้เคียงต่อจากครั้งที่แล้วเอาละเรามาเก็บทองกันต่อดีกว่าตาก่อนหน้าเนี่ยความลำดับความสำคัญก็คือการที่เราจะต้องอัพปืนใหญ่ขั้นสุดท้ายนะทุกคนแล้วเราก็ค่อย end game กันโอ้ทีนี้เราก็จะมาเก็บทองระยะสุดท้ายแถวๆนี้นะเนี่ยเราขุดทิ้งไว้เราก็จำเป็นจะต้องมีสามเหลี่ยมเยอะมากนะทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะซ่อมฐานไม่ทันเวลาเราเจอบอสใหญ่เนี่ยหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะยิงบอสใหญ่ตัวแตกไปเลยเนี่ยก็ก็ดีนะก็ดีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียซ่อมมากเกินไปจนการฐานไม่ทันและฐานเราก็แตกไปในที่สุดโอ้โอ้โอ้เจอทองเป็นแถวเลยแต่ก่อนที่เราจะกลับมาเก็บทองเนี่ยเราจะต้องรีบขึ้นไปกันฐานกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวฐานเราแตกมาถึงฐานแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะสู้ให้ทุกคนดูว่าป้อมปืนเรามีประสิทธิภาพขนาดไหน โอ้ไอ้นั่นตายไปแล้วเหลือกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่มานะกุ๊ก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 กุยเฮ้ยตัววาร์ปได้เนี่ยโคตรน่ารำคาญเลยนี่ไงนี่ไงกุ๊กไก่เหรอกุ๊กไก่เหรอ เหลือตรงไหนอีกมาดิกุ๊กไก่หนึ่งสองตัวกุ๊กไก่สองตัวอืมตายหมดทีนี้เราจะลงไปเก็บทองกันนะทุกคนสำคัญมากได้เวลาขุดทองแล้วจ้าซ้ายขวาซ้ายเลยนะเนี่ยโอ้โหมหาศาลทองมหาศาลขนทองเว้ นรอบนี้อัดอยู่นะไม่มีพลาดโอ้โหสบายใจได้โอเคเราจะเหินฟ้าขึ้นไป เพื่อที่จะเก็บทองประมาณ สองสาม ชุดเราน่าจะต้องวิ่งสามเที่ยวได้นะถึงจะเก็บหมดทีนี้เราก็จะสามารถอัพปืนใหญ่ขั้นสุดท้ายของเราได้สำเร็จอย่างแน่นอนเที่ยวที่สองจ้า โหเที่ยวนี้เราก็อัพปืนใหญ่ได้แล้วนะเนี่ยเอามาส่งแล้วครับทีนี้เราจะอัพตัวปืนใหญ่ของเรา นี่ก็คือกระสุนสี่นัดนะทุกคนแถมกระสุนก็แรงขึ้นและรัศมีระเบิดก็กว้างขึ้นอีกต่างหากเราก็จัดไปเลยดีครับนี่คือแม็กซิมัมของปืนใหญ่เราแล้วทีนี้เราก็จะเก็บไปอัพตัวสมุนของเราบ้างนะทุกคนเราจะไปขุดขนทองขึ้นมาให้หมดเดี๋ยวไม่คุ้มเฮ้ยไม่ทันจะลงไปเก็บทองเลยสัตว์ประหลาดมันมาบุกอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะกันบ้านอีกหนึ่งครั้งดูที่เราเอาเกตมามีประโยชน์หรือไม่ กระสุนสี่นัดของข้า ปัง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 โอ้ยเตรียมยิงโอ้แต่ reload ช้ามากทุกคนปัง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  เนี่ยแหละกระสุนสี่นัดอันอิทธิฤทธิ์ของเราอันแสนโหดโอเคก่อนที่เราจะพ่ายแพ้นั้นทุกคนเรามาเจาะกำแพง end game กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะขุดไอ้ end game เนี่ยออกมากันสิ่งนี้มันเรียกว่า relic นะทุกคนโอ้ยหินมันก็หนาจริงๆเลยขุดชาตินี้จะเสร็จไปเนี่ยมอนมาอีกรอบมั้งเอาละเหลือก้อนสุดท้ายแล้ว relic ของเราจะเปิดออกวิ่งก่อนที่มันจะเปิดเนี่ยขออนุญาตเลย ขอไปขนทองนะขอรีบขุดหาทองเพิ่มแล้วก็ขนทองขึ้นมาได้นิดหน่อยก็เอาเชมาเลยเจ้า relic เราจะอึสอึสเอาแกขึ้นไป end game ในครานี้เองมาแล้วฉันขนแกขึ้นมาแล้วแล้วเราก็จะสู้กับบอสแต่ก่อนที่เราจะไปสู้เนี่ยขออนุญาตเลยขออนุญาตอัปเกรดตัวโดรนทหารของเราขั้นสุดท้ายนะทุกคนเราจะงอกโดรนออกมาแบบ maximum เลยเอาละมาเลยเจ้าสัตว์ประหลาด ดูซิว่าเองจะมาได้ทางไหนมาได้ไม้ไหนมาเลยซ้ายหรือขวามาทางขวาก่อนสินะเรายิงไปทางขวาก่อนเลยสี่นัดปัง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 โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอีกสี่นัดปัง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 โอ้โหทางซ้ายมาเพียบเลยทางซ้ายมาเพียบเอาทางซ้ายก่อนปัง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 ทางซ้ายอีกรอบนึง กระสุนของข้ายิงไปปัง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 โอ้ยทางขวาสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มาแล้วขอทางขวาก่อนปัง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 เอามันให้ตายเอามันให้ตายไม่งั้นขาเราแย่แน่โอ้ยตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว โอ้ป้อมปืนเราแรงจัดป้อมปืนเราแรงจัดเรียบร้อยทุกคนเหลือไก่ Victory end game เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน และนี่ก็คือ Dome Keeper ในโหมดที่ยากที่สุดครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับโหมดแกไม่รอดแน่นะครับ กับผม meesombut gamer ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับเกม Dome Keeper ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ ส่วนวันนี้ผม meesombut gamer ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ